สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมกันต่อในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครได้ติดตามมาจากตอนที่หนึ่งก็จะทราบว่าการได้เล่าเกริ่นถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเร้นลับในเรื่องของโลกทิพย์ เมืองพญานาค เมืองบังบด หรือเมืองลับแลไว้ในตอนที่หนึ่งแล้ว แต่ก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อ หรือหลวงปู่ไพบูลย์ธรรมโชโต แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวเองค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว การได้เล่าให้ฟังว่ามีเหตุผลอะไร ทำไมหลวงพ่อถึงได้มาสร้างวัดถ้ำเพชรนาคา ทำไมท่านถึงไม่ได้เดินจาริกธุดงค์ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ส่วนเรื่องของตัวการเองก็ได้เล่าไปแล้วค่ะว่าได้เจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง ถ้าใครมาฟังตอนนี้ก่อนก็สามารถเข้าไปดูตอนที่หนึ่งต่อก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็จะมาเล่าต่อจากความเดิมที่ว่าหลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จแล้ว หลวงพ่อจะเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของวัดถ้ำเพชรนาคา ท่านก็เริ่มเล่าตั้งแต่วันที่ท่านได้เดินธุดงค์มาถึงบริเวณสถานที่แห่งนี้ และได้ปักกลดบริเวณเขานางนอน ซึ่งก็คือบริเวณรอบเคียงกับวัดถ้ำเพชรนาคาในปัจจุบันนี้ ซึ่งในระหว่างที่หลวงพ่อได้ปฏิบัติอยู่นั้น ก็ปรากฏชายรูปงามท่านหนึ่งได้มากราบนิมนต์หลวงพ่อให้ไปสวดมนต์ให้กับเหล่าพญานาคข้างในถ้ำถ้ำที่ว่านี้ก็อยู่บริเวณเดียวกับวัดถ้ำเพชรนาคานั่นเอง ซึ่งถ้ำแห่งนี้จากที่การได้ไปเห็นครั้งแรก ด้านบนผนังถ้ำจะเหมือนปล่องอากาศ คล้ายกับเศียรพ่อแก่ อยู่ตรงกลาง ทำให้มีแสงสว่างและอากาศลอดผ่านเข้ามาภายในถ้ำ แม้แต่เวลาที่มีฝนตก ก็จะทำให้พื้นถ้ำเฉอะแฉะและมีความชื้น ตามที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังในสิ่งที่ได้เห็นในอีกมิติหนึ่งที่เป็นโลกทิพย์ เพราะภายในถ้ำก็จะมีหลายๆมิติซ้อนๆกันอยู่ โดยช่วงแรกที่ท่านได้ลงไปข้างในถ้ำ ท่านได้ทำการปรับหน้าดิน มีการนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานภายในถ้ำ บางครั้งที่หลวงพ่อต้องถ่ายหนักถ่ายเบา จะดึกแค่ไหน ท่านก็ยังต้องปีนขึ้นปีนลงถ้ำ เพื่อมาเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างนอก นี่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำที่ครูบาอาจารย์ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ฉะนั้นคนที่จะลงไปข้างในถ้ำต้องสำรวมกิริยาวาจา ไม่ไปหยิบไม่ไปลักขโมย แม้แต่ก้อนหินก้อนเดียวก็ไม่ควร ส่วนการขึ้นลงถ้ำในปัจจุบันเป็นโขดหินสูง ทำให้ทุกย่างก้าวต้องมีสติ และต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร เมื่อขึ้นไปถึงทางลงถ้ำแล้ว จะมองเห็นทิวทัศน์ และบริเวณโดยรอบของวัดถ้ำเพชรนาคา เห็นแล้วทำให้หายเหนื่อยขึ้นมาเลยค่ะ ในทุกๆวันที่หลวงพ่ออยู่ข้างในถ้ำ ท่านก็มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นทุกวัน จนทำให้เหล่าพญานาคข้างในถ้ำได้ไปเกิดหลายตน และท่านก็เล่าว่าชาวเมืองลับแลจะมารอสวดมนต์ตามเวลา เวลาที่หลวงพ่อเล่าถึงชาวเมืองลับแลทีไร มันทำให้การอยากเห็นบ้านเมืองของเขาจริงๆ แต่ก็สงสัยว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างในถ้ำระยะเวลานานๆ กลางคืนก็ไม่มีไฟ อากาศก็อับชื้น และอันตรายที่มองไม่เห็นอีกรอบด้าน หลวงพ่อใช้ชีวิตอยู่ข้างในถ้ำได้ยังไง ท่านบอกว่ามีสามสิ่งที่จะคอยระวังภัยให้กับหลวงพ่อตลอดเวลานั่นก็คือ งู ค้างคาว และอึ่งอ่าง งูกับอึ่งอ่างก็จะคอยระวังภัยป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆที่อยู่ตามพื้นดิน เช่น ตะขาบ แมลงป่อง ส่วนค้างคาวก็จะบินตามไปดูแลหลวงพ่อในขณะที่หลวงพ่อเดินออกไปบิณฑบาตตามหมู่บ้าน ขณะที่หลวงพ่อกำลังเล่าให้ฟังอยู่นั้น การก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ทั้งดอกราชาวดี ดอกปีบ และดอกจำปี ที่ช่วยกันส่งกลิ่นหอมเย็นๆ โชยมาตามลม ขอบอกก่อนเลยนะคะว่า หลวงพ่อจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทางด้านพืชกรรม ท่านจึงมีความรู้ด้านการปลูกต้นไม้ พืชไร่ และทำให้พื้นที่ทุกตารางนิ้วของวัด มีแต่ต้นไม้ดอกไม้ที่สวยสดงดงาม กลับมาเล่ากันต่อในช่วงที่ฟังหลวงพ่อไป ก็ได้กลิ่นเดียวกับในถ้ำ ซึ่งการจะเรียกกลิ่นนี้ว่ากลิ่นคนถ้ำ ซึ่งกลิ่นนี้มันจะค่อยๆส่งกลิ่นชัดขึ้นชัดขึ้น จนต้องถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อคะ นอกจากที่เรานั่งฟังกันอยู่ ห้าถึงหก คนแล้ว มีคนบังบดมาฟังด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อก็ยิ้มและเล่าว่า พวกบังบดชอบฟังหลวงพ่อสวดมนต์ ชอบฟังหลวงพ่อเทศน์ ตอนอยู่ในถ้ำ ใกล้เวลาจะสวดมนต์ ชาวบังบดก็จะมายืนรอออกันเต็มไปหมด เป็นอันเข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดหมายถึงอะไร ยิ่งทำให้ทุกคนที่นั่งฟังอยากฟังกันต่อ พอถึงวันที่หลวงพ่อต้องลาไปจาริกธุดงค์ที่อื่น การรับนิมนต์จากชายรูปงาม ก็ถึงวาระที่ต้องจากลา แต่สิ่งที่ท่านบอกเล่าก็คือ มีบางอย่างปรากฏขึ้น และล้อมหลวงพ่อไว้ ไม่อยากให้หลวงพ่อไปธุดงค์ที่ไหน ตอนนั้นการฟังไม่ผิดแน่ค่ะ หลวงพ่อพูดว่าล้อมข้าไว้ การก็ถามหลวงพ่อด้วยความตื่นเต้นว่า พญานาคใช่ไหมคะ เพราะมั่นใจในสิ่งที่เราคิด แต่หลวงพ่อก็หยุดพูดและยิ้มออกมา ชายหนุ่มรูปงามที่ว่านี้ก็คือหลวงพ่อเพชร หรือองค์เพชรภัทรนาคราช ก็เฝ้าดูแลหลวงพ่อมาตลอด และช่วยดูแลการพัฒนาวัด ให้วัดเสร็จสมบูรณ์ โดยพัฒนาพื้นดินภูเขาให้กลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตร และได้ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดถ้ำเพชรนาคา ซึ่งมาจากชื่อของชายหนุ่มรูปงามนั่นเอง แล้วหลวงพ่อก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัด มีอยู่คืนหนึ่ง พระลูกวัดได้เห็นคนเดินอยู่ภายในวัด ตัวเป็นคน หัวเป็นพญานาค พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระรูปนั้นก็มาลาหลวงพ่อไปจำวัดที่อื่นอยู่ ในช่วงที่มีการสร้างวัดต้องใช้ปัจจัยจำนวนมาก หลวงพ่อก็บอกว่าในโลกทิพย์จะมอบทรัพย์สมบัติมากมาย เพื่อให้หลวงพ่อมาสร้างวัด แต่หลวงพ่อท่านไม่ขอรับ และบอกว่าเราไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะสิ่งของเหล่านั้นไม่ใช่ของของเรา ในคืนนั้น หลวงพ่อยังได้เล่าถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้นและน่าเหลือเชื่ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูตผี ดวงวิญญาณที่ตกหล่นอยู่ตามถนนหนทาง ที่ขอติดตามหลวงพ่อมาปฏิบัติอยู่ที่วัด เวลาที่หลวงพ่อออกไปรับกิจนิมนต์ที่ไหน กลับมาถึงที่วัด ก็จะมีดวงวิญญาณเกาะมากับหลังคารถด้วยทุกครั้ง บางคนก็มาให้หลวงพ่อทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ ทำน้ำมนต์อาบน้ำกลางแจ้ง หลวงพ่อท่านก็เมตตาช่วย คนไหนดวงถึงฆาต ท่านก็ให้มาอยู่ที่วัด ห้ามออกนอกเขตวัด แต่ก็ยังมีบางคนไม่เชื่อ ออกไปเจออุบัติเหตุก็มี บางคนที่มาช่วยงานหลวงพ่อ ระหว่างเดินคุยงาน ก็ยังโดนงูเล่นงานเอา ต่อหน้าต่อตาหลวงพ่อเลยทีเดียว ทั้งๆที่หลวงพ่อก็ช่วยเจรจาให้แล้ว แต่ด้วยความที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแต่ปางก่อน ตอนเช้าการก็จะกวาดเศษใบไม้ทุกวัน มีเช้าวันหนึ่ง หลวงพ่อเดินมาบอกว่า อย่าไปกวาดบริเวณนี้นะ แม่งูกำลังฟักไข่อยู่ มันห่วงลูกมัน ฟังแล้วก็ตกใจ แต่ก็ตื่นเต้นในสิ่งที่หลวงพ่อเห็น ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น ก็ตั้งใจสอดส่อง ตามโพรงดินโพรงหญ้า พยายามหาเท่าไหร่ก็หากันไม่เจอ ช่วงที่หลวงพ่อกำลังขุดสระและสร้างศาลากลางน้ำ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อเพชรอยู่นั้น มีครอบครัวหนึ่งได้มาที่วัด และอยากที่จะไปเที่ยวในถ้ำ วันนั้นมีความตั้งใจที่จะเป็นไกด์เต็มที่ การเดินไปขออนุญาตหลวงพ่อ ซึ่งกำลังขับรถแมคโครขุดสระน้ำอยู่ หลวงพ่อคะ การขออนุญาตพาคนไปลงถ้ำนะคะ ในตอนนั้นจิตใจฮึกเหิมมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็มีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครอง ช่วงที่พาคนไปลงถ้ำ การก็เล่าทุกอย่างตามที่หลวงพ่อได้ถ่ายทอด แต่บางอย่างก็ยากที่จะเล่า หลังจากที่ลงถ้ำกลับมาแล้ว ก็พาคนมาร่ำลาหลวงพ่อ พอส่งคนเสร็จ หลวงพ่อก็พูดกับเรา ประหนึ่งว่าหลวงพ่อได้ลงไปในถ้ำกับเราด้วย ท่านรู้ทุกเรื่องที่เราพูดกันในถ้ำ พูดอะไรออกมา ท่านรับรู้หมด ทีนี้ก็ตกใจเลยว่า หลวงพ่อรู้ได้ยังไง ถ้ำห่างจากที่เราอยู่กันเป็นกิโล ซึ่งตรงนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าหลวงพ่อต้องไม่ธรรมดาแล้ว เย็นวันนั้น หลวงพ่อได้นำสวดมนต์นั่งสมาธิ และยังได้ชมเราว่าสิ่งไหนควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด พูดดีเป็นศรีแก่ปาก และบอกการว่า เอ็งน่ะ มีสีอยู่ที่ปากนะ เก็บรักษาไว้ให้ดี หลังจากที่หลวงพ่อเทศเสร็จ ทั้งพระ เณร แม่ชี พราหมณ์ ก็นั่งสมาธิ และในขณะที่เราทำสมาธิอยู่นั้น ก็รู้สึกเหมือนมีเกล็ดแห้งๆ สากๆ ความกว้างประมาณเหรียญสิบได้ ตกมาที่ฝ่ามือ กะว่าหลังจากถอนสมาธิแล้วค่อยลืมตาดู แต่พอลืมตามาแล้วกลับไม่มีอะไรเลย จึงถามหลวงพ่อว่าคืออะไรคะ ท่านบอกว่าให้เราเก็บไว้ใช้ยามคับขัน อย่าเอามาใช้พร่ำเพรื่อ ด้วยความที่สนใจในเมืองบังบดหรือเมืองลับแล ก็อยากที่จะเข้าไปเห็นบ้านเมืองของเขาจริงๆ เป็นไงเป็นกัน แม้แต่เคยได้ยินมาว่าถ้าใครได้เข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาเลยก็ตาม แต่การมีความศรัทธาในหลวงพ่อมาก คิดว่าบารมีของท่านคงไม่ปล่อยให้เราตกอยู่ในอันตรายแน่นอน วันหนึ่ง การตั้งใจไปลงถ้ำเพื่ออยากเห็นเมืองลับแลว่าบ้านเมืองของเขาเป็นยังไง แตกต่างอะไรกับบ้านเมืองของเรา เช้าวันนั้นก็รีบทำความสะอาดศาลา ฉันอาหารเช้าให้อิ่ม เวลาเพลก็ตั้งใจจะไม่กลับมาฉัน จากนั้นก็หิ้วเสื่อ ไฟฉาย น้ำดื่ม และเตรียมธูปไปจุดสิบหกดอกที่ปากทางขึ้นถ้ำ เพื่อบอกกล่าวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง พอไปถึงถ้ำก็สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐาน ก็ได้เห็นเป็นหมู่บ้าน ซึ่งบ้านแต่ละหลังจะปลูกไล่เลี่ยกัน เป็นบ้านชั้นเดียว การสร้างบ้านเรือนทำจากวัสดุธรรมชาติ เมืองลับแลที่การเห็นจะปลูกต้นมะม่วงด้วย แต่แปลกมาก ต้นสูงแค่เมตรกว่าๆ แต่มีผลมะม่วงใหญ่และดกมาก ต้นหญ้าก็เขียวชอุ่ม เศษไม้ใบหญ้าไม่มีเลย บ้านเมืองเขาดูเงียบสงบและสะอาดสะอ้านจริงๆค่ะ หลังจากถอนสมาธิแล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำ ช่วงเวลานั้นก็เริ่มบ่ายคล้อยแล้ว ถึงเวลาออกจากถ้ำ พยายามรวบรวมคำถามมากมาย เก็บมาถามหลวงพ่อกับสิ่งที่เราได้พบเห็น พอเดินเข้ามาในวัด เห็นหลวงพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้ ทีนี้ก็ปิดไม่มิดแล้ว แอบหนีไปเที่ยวที่ไหนมา หลวงพ่อพูดกับการคำแรกว่า หนีเที่ยวมาละสิ จึงถือโอกาสถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อคะ ทำไมที่เมืองลับแล ต้นมะม่วงของเขาสูงแค่นิดเดียว แต่ทำไมผลดกจัง บ้านเมืองของเขาสะอาดสะอ้านมาก ไม่มีใบไม้ร่วงเหมือนที่วัดเราเลย ต้นหญ้าก็เขียวเขียว หลวงพ่อท่านก็หัวเราะ แล้วพูดกับเราว่า บ้านเมืองเรากับบ้านเมืองเขาไม่แข่งขันกันหรอ หลวงพ่อก็ถามกันว่า แล้วเจอเจ้าเมืองของเขาไหม เจ้าเมืองท่านดุมากนะ มีด้วยหรอคะเจ้าเมือง เห็นแต่บ้านเมืองของเขาเท่านั้นค่ะ และยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลงถ้ำแต่ละครั้ง ต้องขออนุญาตหลวงพ่อก่อน บางครั้งลงไปเจองูเฝ้าปากถ้ำ ต้องโทรบอกหลวงพ่อให้ช่วยเปิดทางให้ หลวงพ่อก็บรรยายลักษณะงูได้เสมือนว่าหลวงพ่อมายืนอยู่ที่เดียวกันกับเราเลย ก่อนทำวัดเย็นประมาณห้าโมงครึ่ง เคยเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ในกุฏิที่การพัก อันนี้สุดๆจริงๆค่ะ ถึงกับโยนข้าวโยนของกันเลยทีเดียว จุดที่เจอรอบนี้เป็นจุดเดียวกับที่การได้เห็นคนบังบด ตามที่ได้เล่าไว้ในตอนที่หนึ่ง จำได้ว่าวันนั้นวิ่งไปหาหลวงพ่อเลยค่ะ ตอนนั้นท่านนั่งคุยกับญาติโยมที่หน้าศาลาพอดี หลวงพ่อท่านถึงกับหัวเราะ และให้หลวงพ่อช่วยเจรจาว่าไม่ต้องออกมาให้การเห็นอีก ในขณะที่ทำวัดเช้าก็ได้ยินเสียงหวีดร้องมาตามลม แต่ความรู้สึกตอนนั้นเสียงมันใกล้ๆกับเขตวัดนี่แหละ นึกในใจเสียงเหมือนเปรตเลย แต่ก็อุตส่าห์ไม่พูดออกมา สักพักคุณแม่ชีก็พูดขึ้นว่า เปรต ขนแขนตั้งเลยค่ะ แต่ก็ข่มความรู้สึกไว้ไม่ให้กลัว แล้วก็ตั้งใจแผ่เมตตาให้กับเปรตตนนั้นไปแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงที่การขึ้นไปทำความสะอาดบนศาลา มีชาวบ้านอุ้มเด็กทารกเพศชายที่เพิ่งคลอดได้มาไม่กี่วัน ตัวยังแดงๆอยู่เลย มาขอให้หลวงพ่อช่วย ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น ก็พยายามเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้ความว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่คลอดออกมาจะลืมตาตลอดเวลา หลวงพ่อได้เอามือลูบลงไปที่ใบหน้าเพื่อปิดดวงตาให้กับเด็กคนนั้น แล้วหลวงพ่อก็พูดว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็ให้ทำตัวเหมือนมนุษย์ปกติ ทีนี้ก็ถึงบางอ้อเลยค่ะ ลูกหลานพญานาคมาเกิดแน่นอน ที่เล่ามาทั้งหมดเกิดจากประสบการณ์จริง เพียงแค่ตัวเราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์ ก็สามารถสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้เอง ตามแต่บุญวาสนาของแต่ละคน สุดท้ายนี้อยากเชิญชวนทุกท่านไปที่วัดถ้ำเพชรนาคา ใครดวงตกไม่มีงานทำ อยากไปถือศีลเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ใครอยากลงไปปฏิบัติในถ้ำก็ลองไปสัมผัสดู เพราะสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ สายยานฌานที่หลวงพ่อท่านเคยปฏิบัติไว้ก็ยังมีกระแสอยู่ ใครดวงตกดวงไม่ดีให้ไปลงถ้ำแล้วให้มาขอพรกับหลวงพ่อเพชรดู วัดถ้ำเพชรนาคาถือว่าเป็นสถานที่คัดคน ซึ่งวัดไม่ต้องการคนเยอะ แต่ต้องการคนดีเข้าวัด ตอนนี้หลวงพ่อท่านยังอยู่ รอคอยคนที่เป็นลูกหลานสายพญานาคไปทำบุญที่วัด ถ้าคุณพูดดี คิดดี ทำดี ขณะอยู่ที่วัด ในส่วนของโลกทิพย์ เขาก็จะมอบสิ่งดีๆกลับมาให้คุณเอง สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนทำให้คลิปนี้สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่นำมาประกอบก็ดี และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังการเล่าจนจบ รวมไปถึงคนที่กดติดตามทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ